จากเรื่องของบ่อนการพนันครับคุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ครับเป็นกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ที่หลอกลวงเอาคนไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทางตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวได้นะครับเป็นโปรโมเตอร์ชาวจีนชื่อดังที่อยู่ในประเทศไทยหลังจากที่ขบวนการนี้ถูกจับกุมแล้วก็ซัดทอดไปว่าชาวจีนคนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าขบวนการใช้วิธีการหลอกลวงเอาคนไทยไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับเพื่อหาเหยื่อเข้าไปลงทุนบิตคอยน์ครับโดยใครที่ไม่สามารถทำยอดได้หรือทำยอดไม่ถึงเป้าเนี่ยก็จะถูกจับขังบังคับขู่เข็นมีการลงโทษด้วยการโกนผมและใช้ไฟฟ้าช็อตอีกด้วยครับ นายหวงเทียนหยงหรืออาหยงครับอายุ สามสิบสาม ปีเป็นสัญชาติจีนนะครับถูกตำรวจจับกุมตัวได้แล้วนะครับหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี หกสี่ หลังจากที่ตำรวจเนี่ยสืบทราบครับว่านายคนนี้เข้ามาทำธุรกิจอื่นๆเพื่อทำการฟอกเงินนั่นก็คือการเป็นโปรโมเตอร์มวยครับจัดมวยต่อยมวยให้กับหลายเวทีดังแถมยังเปิดค่ายมวยชื่อว่าอาหยงยิม ส่วนตำรวจก็ไปสืบทราบมาว่าตัวนายอาหยงนี่เป็นนายทุนครับแล้วก็เป็นเจ้าของเงินร่วมกับเพื่อนชาวจีนเป็นตัวการสำคัญที่ทำธุรกิจแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แก๊งนี้เนี่ยจะหลอกคนไทยไปทำงานโดยการโฆษณาผ่านอินเทอร์เน็ตว่าจัดหาคนไปทำงานที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพอมีผู้เสียหายหลงเชื่อเดินทางไปที่จุดนัดพบเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอไปถึงแล้วก็ถูกบังคับพาข้ามไปทำงานที่ฝั่งเมียนมาที่เมียวดีโดยใช้วิธีการเดินเท้าผ่านป่าแล้วก็ข้ามแม่น้ำเมยไปหลังจากนั้นเนี่ยผู้เสียหายจะถูกเครือข่ายผู้ต้องหาบังคับใช้แรงงานให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์ครับหลอกคนไปลงทุนบิตคอยน์ โดยเหยื่อเนี่ยต้องปลอมโปรไฟล์ตัวเองขึ้นมาใหม่ครับเพื่อทำการพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายจากนั้นก็หลอกให้เข้ามาลงทุนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแล้วถูกบังคับให้ทำงานเนี่ยวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดแล้วต้องทำยอดให้ได้ตามที่เขากำหนดเอาไว้ถ้าหากใครไม่ยอมทำงานถ้าหากใครทำแล้วไม่ได้ยอดตามที่เขาต้องการก็จะถูกลงโทษครับด้วยวิธีการส่งเข้าไปยังห้องดำครับเอาไปขังเอาไว้ในห้องดำหรือถูกทำร้ายร่างกายก็จะมีวิธีการคือโกนผมบ้างใช้ไฟฟ้าช็อตบ้างนะครับแล้วถ้าหากว่าใครมีความประสงค์บอกอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ต้องการจะกลับประเทศ กลับได้ครับแต่ต้องนำเงินมาจ่ายให้เขาเป็นค่าไถ่ตัวเนี่ยเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็พบว่าล่าสุดนะครับตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขายังให้การปฏิเสธแล้วก็ระบุว่ายืนยันที่จะสู้คดีครับ
เป้าหมายเราก็คือเราก็ทำคดีนี้นะครับเป็นเรื่องของกระบวนการสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเราก็สืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ ก็ไล่ไปนะครับไล่ไปตาม step ของการทำคดีนะครับก็คือ ก็ดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับหรือว่า เส้นทางการเงินไปแตะใครอะไรยังไงนะครับก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไปให้สุดครับ เขาเป็นชื่ออาหยงจริงนะครับตาม พาสปอร์ตตามหมายจับนะครับก็ยืนยันตามนั้นสำหรับเรื่องคดีเขาขอปฏิเสธครับแล้วก็ ขอสู้คดีครับ
ในการหลอกลวงนะครับการหลอกลวงเนี่ย จะเป็นลักษณะการสแกมเมอร์นะครับสแกมเมอร์หมายถึงนะครับการหลอกลวงโดยการสร้างโปรไฟล์นะครับเพื่อหลอกให้ลงทุนอย่างในกรณีของนายอาหลงเนี่ยที่ทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นการ romance scam ก็มีนะครับโดยผ่านแอปไม่ว่าจะเป็น Tinder Bamboo แล้วก็แอปต่างๆนะครับแล้วก็มีการเปิดเพจ ในการหลอกลวงในการหลอกลวงทำสแกมเมอร์ในตัวนี้ เป็นการหลอกลวงเพื่อ หลอกให้ลงทุนในเรื่องการ ซื้อและก็เทรดบิตคอยน์เหยื่อนะครับพอเข้าไปทำงานเนี่ย ก็ มีค่าใช้จ่ายทางทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะเรียกค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็พยายาม บังคับให้ทำสแกมเมอร์ให้ได้นะครับให้ทำยอดให้ได้หากใครทำยอดไม่ได้เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะเบิกเงินได้ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาประเทศไทยได้นะครับแล้วก็หากใครทำยอดไม่ได้เนี่ย ตามคำให้การของเหยื่อเนี่ยจะมีการพาเข้าห้องดำนะครับซึ่งเป็นการทรมานเหยื่อนะครับ มีทั้งการทุบตีนะครับมีทั้งการเอาไฟฟ้าช็อตนะครับ
โดยในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายซึ่งเป็นคนไทยได้ในทั้งหมดเจ็ดคนเป็นผู้หญิงห้าคนและผู้ชายอีกสองคนนะครับโดยคดีนี้เป็นคดีค้ามนุษย์ข้ามชาติเป็นเครือข่ายร่วมกันระหว่างคนหลายสัญชาติครับมีทั้งคนไทยคนจีนมาเลเซียฟิลิปปินส์และเมียนมารวมผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคนด้วยกันครับเป็นคนจีนสามคนมาเลเซียหนึ่งคนฟิลิปปินส์หนึ่งคนเมียนมาสามคนและคนไทยอีกสิบเอ็ดคนโดยที่มีนายอาหยงและเพื่อนชาวจีนนี่เป็นหัวหน้าครับแล้วก็เป็นนายทุนนะครับก่อนหน้านี้มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาไปแล้วทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันซึ่งนายอาหยงเนี่ยที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของเงินทุนเนี่ยถูกจับกุมเป็นรายที่แปดครับ